สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เทอรี่ อองรีอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสชี้เลียโนเลเมสซี่เล่นผิดตำแหน่งที่ PSG จนทำให้ฟอร์มการเล่นไม่เปรี้ยงเท่าที่ควร เมสซี่ยิงไปแล้ว 3 ประตูนับตั้งแต่ย้ายมาจากบาร์เซโลนาในฤดูกาลนี้ แต่เป็นการยิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทั้งหมด ส่วนในลีกยังไม่ยิงแม้แต่ลูกเดียว อองรีที่เคยเล่นร่วมกับเมสซี่ที่บาร์ซ่ากล่าวว่า เมสซี่โดดเดี่ยวและไม่ได้สัมผัสบอลมากนัก ผมไม่ได้บอกว่าเขาโศกเศร้าอะไร แต่ตำแหน่งของเขาแค่โดดเดี่ยว ผมอยากเห็นเขาขยับไปเล่นตรงกลางมากกว่า ผมไม่คิดว่าเขาจะสร้างความแตกต่างจากการยืนทางขวาได้ การยืนตำแหน่งกองหน้าตัวกลาง จะช่วยเขาหาจังหวะการเล่น และทำให้เอ็มบัปเป้เนย์มาร์และเมสซี่เล่นร่วมกันได้ ผมก็ไม่รู้รายละเอียดชัดเจนในเรื่องของแท็กติก แต่แน่นอนเมื่อคุณยืนสูง และไม่ได้อยู่ทางบอล คุณก็จะไม่ได้โอกาสสร้าง Impact อะไร ผมจึงคิดว่าเขามีส่วนกับเกมน้อย เลียโนเลเมสซี่แข้งซูเปอร์สตาร์ของปารีสแซงต์แชร์แมงออกสตาร์ทในลีกได้อย่างเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ซีซั่น 2005-2006 จากการที่ยิงในลีกไม่ได้เลย โดยเขาได้ลงเล่นในลีกไปแล้ว 303 นาที เลียโนเลเมสซี่กองหน้าตัวเก่งของ PSG สโมสรมหาเศรษฐีแห่งลูกหนังฝรั่งเศส ออกสตาร์ทกับการเล่นในลีกได้แย่ที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2005-2006 จากการที่เขายังทำประตูในลีกให้กับต้นสังกัดไม่ได้ เมสซี่เพิ่งย้ายมาอยู่กับปารีสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังหมดสัญญากับบาร์เซโลนา ซึ่งตอนแรกหลายคนเชื่อว่าดาวเตะอาร์เจนไตน์จะสามารถทำประตูให้กับทีมได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ จากการที่เขาทำผลงานให้กับบาร์เซโลนาได้อย่างยอดเยี่ยมตลอดช่วงหลายปีก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามมันกลายเป็นว่าจนถึงตอนนี้เมสซี่ยังทำประตูในลีกไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว จากการลงเล่น 4 นัดหรือ 303 นาที โดยต่อฤดูกาล 2005-2006 เมสซี่ยังไม่ถึงขั้นเป็นสตาร์ดังอย่างทุกวันนี้เขาก็ต้องรอจนถึงเกมกับราซิ่งซานเตเดก่อนจะทำประตูแรกในลีกได้ โดยนั่นถือเป็นการลงเล่นในนัดที่ 6 ของเขาประจำซีซั่น 2005-2006 ปารีสแซงต์แชร์แมงจับตามองคาริมอเดเยมี่ศูนย์หน้าดาวรุ่งเนื้อหอมทีมชาติเยอรมันของเรดบูลซาบวกในฐานะตัวแทนของคีเลียนเอ็มบัปเป้สกายสปอร์ตเยอรมันรายงานว่าเลโอนาร์โดผู้อำนวยการกีฬาของปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมทาบทามดึงตัวอเดเยมี่ศูนย์หน้าวัย 19 ปีที่ยิง 14 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จาก 18 นัดในฤดูกาลนี้ มาเสริมแนวรุกในฤดูกาล 2022-2023 จากกรณีที่เอ็มบัปเป้ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ และเตรียมเดินจากปาร์คเดอแปงไปแบบไม่มีค่าตัว อย่างไรก็ตามเปแอสเชจะต้องเจองานหนักในการแย่งตัวอเดเยมี่ไม่ว่าจะเป็นตลาดซื้อขายเดือนมกราหรือซัมเมอร์ปีหน้า เพราะศูนย์หน้าดาวรุ่งที่เล่นให้กับทีมชาติเยอรมันชุดใหญ่ไปแล้ว 3 นัดยิงไป 1 ประตู ได้รับความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกสโมสรยักษ์ใหญ่ที่อยู่ในเมืองเกิดของนักเตะ และนักเตะก็เคยเป็นเด็กฝึกที่นั่นในช่วงสั้นๆเมื่อตอนอายุ 8-10 ขวบ นอกจากบาเยิร์นแล้วอเดเยมี่ยังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลแอตเลติโกมาดริดเรอัลมาดริดและอินเตอร์มิลานด้วยเช่นกัน โอลิมปิกมาเซย์อาจจะโดนตัดแต้มในลีกเอิงหลังจากคณะกรรมการด้านวินัยกำลังจะประชุมจากเหตุการณ์ที่แฟนบอลปาสิ่งของลงสนามในนัดที่ผ่านมา มาร์เซย์เปิดบ้านเสมอเปแอสเชไป 0-0 ในศึกลีกเอิงวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่กลับมีเหตุการณ์แฟนบอลเจ้าบ้านปาของลงสนามในช่วงที่นักเตะเปแอสเชกำลังจะเล่นลูกเตะมุมหลายครั้ง เหตุการณ์ดังกล่าวถูกภาพจากกล้องถ่ายทอดสดจับได้อย่างชัดเจน โดยตลอดช่วงเวลาที่นักเตะเปแอสเชทำหน้าที่เตะมุม จะมีแฟนบอลมาร์เซย์พยายามปาของลงมาทำให้เจ้าหน้าที่สนามต้องเข้ามาคุ้มกันด้วยการใช้โล่และตะข่าย ล่าสุดเลกิปรายงานว่า คณะกรรมการด้านวินัยของฟุตบอลอาชีพฝรั่งเศส จะนัดหารือเรื่องดังกล่าวในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่มาเซจะโดนตัดแต้ม ก่อนหน้านี้มาเซเพิ่งจะโดนลีกสั่งอาญาเรื่องตัดแต้มจากการที่แฟนบอลของสโมสร มีปัญหาในเกมออกไปเยือนอองเช่เมื่อเดือนที่ผ่านมา และหนนั้นทีมก็โดนสั่งห้ามไม่ให้มีแฟนบอลออกไปเชียร์ในนัดเยือนจนถึงเดือนธันวา และหาก LFA มีมติลงโทษมาร์เซจะทำให้ทีมดังจากตอนใต้ทีมนี้โดนตัด 1 คะแนนทันที